นาย นายยังไม่กดไลค์เหรอ จะบอกอะไรให้นะ ถ้านายไม่กดไลค์หรือกดติดตาม นายเป็น นายเป็นเกย์ ไม่อยากเป็นเกย์ <laughs> กูเป็นเกย์แล้ว เออไหนคุณยูจิวะ เอ้ยพี่ เฮ้ยพี่ยูจิพี่ พี่จะฝึกสอนผมใช่ไหมพี่เอ้ยแท็กมือกับผมอ่ะ อ๋อ
มึงอยากโดนกูซี่ดากใช่ไหม
พี่ยูจิ เอ้า
มึงอยากโดนกูซี่ดากใช่ไหม
เอาเว้ยเชื่ออะไร
ใครตีเซเว่นวะ เชื่อยังเอ้ย
เป็นเรื่องเซิร์ฟวีไหมพี่ เอาละครับตอนนี้ผมได้กด ulti กับเพื่อนนะฮะ เอา เอ้ย โย โอ้ยเทนไข่ เออก็ เออ แตกน้อง
มองคุยเลยอ่ะ
เอามึงไปตาย มึงโปรละ เอาเว้ยกูกลางในเขตมึงอยู่นะกลางในเขตกูไหมเนี่ย เอาเว้ย อยู่คนเดียว เอา เอา โอ้อติกูอะอติกู เอาจังฉากสู้ในรางรถไฟเหรอเออ เอ้ยตอนนี้เราอยู่เนี่ย มีรับไม่ได้ปะเอาไอ้เหี้ยเอาอะไรวะ คือฉากสู้ของเทพเป็นเงาเนาะ ยูจิ เอาเหี้ยมึงจะสู้กู เอาไงวะเหี้ย เหี้ยมันลูกผมเลยพี่ เฮ้ย มันแน่นแน่ไม่ไหวแล้ว อยู่ อยู่ อยู่กู ตากูสีฟ้าเนี่ย อืม อ๋อ เอ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย เอ้ยหยุดพี่ ติด <chuckles> เอาออกได้เฉยวะ เอาไง เราต้องเอากูแตก หัวหัวขาดเลย พี่รับไม่ได้วะ เจ็บกู เอาไว้มึงอยู่หลังเหรอ มึงรอดตัวไป อ๋อมึงเลิกใช้ใช้ skill โกงดิ ไหนวะน้อง รถไฟอะ ไหนรถไฟ อ๋อเนี่ย มันมันจะไปไหมน้อง โอ้ยฉากสู้รถไฟ เราว่าเราต้องกดอ่ะ อ๋อ เออใจเย็นนี้กูสู้เลยก็ได้นะเอาไงวะ แต่ เอ้า ยังไม่ตายเหรอมันตายยากว่ะ เออเกือบ เองไม่รอดเลยนุ่ม แค่สิ่งม่วง ตายซะ เอาเลย โบะ <laughs> เรียบร้อย <laughs> และอันนี้ลูกอะไรอะ แตงโมน้องกินแซ่บๆแตงโม เอาอุ้ยกูโดนวาร์ปอ้า อู้กูแหลกเลย <laughs> กูจะล้างเผา ล้างมึง จะล้างมึงอะ เอาไงวะ โอ้ง มึงเปิดเลยดิกูเปิด
กางอาณาเขต พรมแดนไร้เขต
เอาอยู่ไหมเนี่ย เอาไม่หายอ่ะ เอ้ยเอา ไม่เก็ต อะไรเขียนมึงแตกแล้ว เอา มึงหายอ่ะ เฮ้ย น้องติดเอาไงวะ เฮ้ยเอา เอายังไม่ตาย เดี๋ยวใช้พลังได้อยู่เว้ย มึงโป้อ่ะกูตายสักทีวะ <laughs> กูไม่ไหวอะ กด ป้องกันไหม ป้องกันหนึ่งเลย <laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ ทำอะไรกับผมเนี่ย อ๋อพี่กดอันติในนี้ก็ได้นะ <laughs> เดี๋ยวเอ้ยกดกลางในเขตไม่ได้เหรอ ตามมึงในนี้อะเนาะ ซีเรียสได้เหรอโอ้โห มึงเป็นแอดมินเอ้ยไม่ใช่แอดมินดิมึงเป็นเจ้าของเซิร์ฟดิ เอามาต่อยกูหนึ่งรอบเชี่ยอะไรอ่ะ เอาไอ้เชี่ยมันตีกูได้หลายรอบ เออ รีเลือดกูหลายรอบอะ <chuckles> เอา อ๋อ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวแบบ เอาเรือเนี่ย สกิลอะไรไม่รู้เนี่ย เอ้า <chuckles> อืมวนลูปที่เดิมอะ เนี่ยเขาบอกกดสามรอบมันจะเปลี่ยนอันนั้นนะ ลองกดสามรอบดิ อันนั้น แบบกดอันติสามรอบเนี่ย อันติแบบเนี้ย เดี๋ยว อืม เอาไงวะ อือ อืม อืม แล้วก็รีเลือดไว้อะ เป็นโรคอะไรวะ อืม จบคลิปแล้วนะครับ ก็ อย่าลืมติดตามด้วยนะ อืม จะได้